สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาชมสวนนะครับ หน้าฝนนะครับ ชาวบ้านเขาทำนากันนะครับ แต่คุณลุงไม่ครับ นี่ครับผม ทำสวนครับ ตอนนี้ก็ถั่วฝักยาวสวยงามนะครับกำลัง ขึ้นข่าย นะครับผม สวยงามมากครับ แล้วก็เลี้ยงควายนะครับ ตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตาไปเอาหญ้ามาจากไหนตา
โอ้ ลำโพง
ฮะ
ลำโพง
อ๋อสวนข้าวโพด ตาปลูกอะไรบ้าง
ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดแล้วปลูกอะไรอีกในตรงไหนตรง
นู่น
ตรงนู้นใช่ไหม มีควายกี่ตัวตา
7 ตัว
โว้สวยงาม ดูดิ ตอนนี้ควายยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องพาไปอาบน้ำหน่อยนะตา อันนี้ครับ คนอื่นก็ทำนากันนะครับแต่คุณตาก็ทำนาบ้างนะครับ แล้วก็แบ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับมาทำการเกษตร ช่วงหน้าฝนนะครับ เนี่ยครับ ถั่วฝักยาวกำลังขึ้นขายนะครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็อีกที่ไกลๆฝั่งนู้นก็เป็นอะไรตา
ถั่ว
เป็น
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดสองนาเลยครับโอ้โห ขยันมากเลยครับคุณตา อายุเท่าไหร่แล้วตา
75แล้ว
ฮะ
75แล้ว
75แล้วดูซิยังแข็งแรงอยู่เลยเลี้ยงควายด้วยครับ ตัวนี้มันชื่ออะไรตา เนี่ยตัวเนี้ย
ตู้
ฮะ ไอ้ตู้
พวกไอ้ตู้
อ๋อไอ้ตู้นะครับ กินหญ้าครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีครับแบบบ้านๆนะครับผม อากาศยามเย็นครับ แล้วตัวนี้ชื่ออะไรตา ไอตัวใหญ่อะ
ชื่อแก
ไอ้แกเนี่ยไม่ได้อาบน้ำเลยเนาะตา ดูดิกิน
เล่นโคลน
เล่นโคลนยังไม่ได้อาบน้ำเลย ต้องพามันไปถูสบู่ด้วย สระผมด้วยนะครับ คุณตาเก่งมากเลยเนาะทำได้ทุกอย่างคนเดียวเลยใช่ไหมตานี่ เนี่ยครับทำได้ยังไงครับ คนเดียวนะครับ ทำข่ายขึ้นนะครับแล้วก็ให้ ต้นถั่วฝักยาวนะครับมันเลื้อยขึ้น ค้างนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ออกดอกนะตาเนาะ แล้วก็ยังมีแซมระหว่างต้น ถั่วฝักยาวก็จะมีแตงกวานะครับตอนนี้มีลูกแล้วครับ ได้ขายทั้งปีไหมตา
ไปทั้งปี
ขายทั้งปีเลยครับ โอ้โหทำได้ไงเนี่ย คนอายุ70กว่าปีฮะ
มันแก่แล้ว
แล้วก็ยังมาเลี้ยงควายอีกครับผม นี่ควายนะครับผม บรรยากาศสดชื่นครับเพื่อนๆ